โอเคนะทุกคนวันนี้นะคะ มาปิดช่องนะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาทำเลย แบบไม่มีเวลาเลยนะคะ แล้วอันนี้นะคะก็คืออีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่องเราจริงๆนะ นี่นะคะ เป็นช่องเรา นี่นะคะ ก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะช่องนี้นะ จดเอาไว้เลย จำเอาไว้ นี่นะคะ ชื่อนี้นะ ดูรูปโปรไฟล์กันชัดๆนะคะ เผื่อหลงนะคะ เพราะว่ามันมีหลายคนที่ชื่อเหมือนเราเนาะ นี่นะคะ ใครอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์มาได้ล่างคลิปเลยนะคะ เราจะกดหัวใจเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ สำหรับผู้ติดตามทั้งแปดคนนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะ โอเค ก็นี่เป็นอีกช่องหนึ่งนะคะ ใครอยากดูสิ่งนี้นะ เนี่ย ใครอยากดูอันนี้นะคะ ก็ไปกดติดตามกันนะคะ อุ้ย ก็ไปกดติดตามนะคะ ลาไปก่อน ลาไปก่อน ผู้ติดตามแปดคน